ามารถที่จะนำไปใช้ในการทำงานของตัวเองได้ เพราะว่าจริงๆแล้วทำงานเนี่ยวันๆนึงยุ่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้มันเหมือนกับเป็นการที่ทำให้เราอะหยุดนิ่งแล้วกลับมามองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ตอนนั้นน่ะที่เราทำที่ผ่านมาเนี่ยเราเราได้แต่แต่ทำแต่ทำอะนะคะแล้วก็ลืมดูตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คอร์สเนี้ยก็ได้กลับมาดูตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าวันนี้เราจะยังมีชีวิตอยู่แค่ไหนถึงเมื่อไหร่นะคะก็เลย อย่างเงี้ยก็เลยมาปฏิบัติธรรมจะดีกว่านะคะเพื่อที่จะ ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ เราก็จะได้กลับไปทำงานกับคนอื่นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็อารมณ์เย็นขึ้นด้วยนะคะก็ขอบพระคุณผู้จัดมากๆนะคะโดยเฉพาะพี่ป้อมเนาะถ้าไม่ได้พี่ป้อมก็คงยังไม่มาคอร์สนี้หรอกนะเพราะว่าคุยกับพี่ป้อมนานอยู่นะคะกว่าจะได้มาเนาะก็ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ลำดับสุดท้ายนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณดวงจันทร์แก้วใจนะคะเชิญเลยค่ะ รุ่นหลานตัวเองต้องมาคุยแล้วค่ะวันนี้นะคะ ในฐานะผู้จัดด้วยกันนะคะ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ กราบสวัสดี ผู้ปฏิบัติทุกท่านนะคะ ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ พูดไม่เก่ง วันวันนี้ได้พาหลานๆมาปฏิบัติด้วยค่ะ พอดีว่ามาปิดเทอม ปิดเทอมมาจากลำปาง ก็เลยพาเข้าปฏิบัติธรรมเลยครั้งแรกเลยค่ะ พอดีเป็นเจ้าภาพร่วมกับพี่ป้อมทุกคอร์สแต่ไม่เคยไม่เคยได้ออกมาพูด <laughs> พูดไม่เก่งนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะจากนี้ไปก่อนจะปิดคอร์สนะคะป้อมก็ขอขอโอกาสนะคะขออนุญาตนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ที่เราจัดเป็นรุ่นที่สามสิบห้านะคะครั้งที่สิบสี่ที่มาจัดที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษาราชนครินทร์เขาดินหนองแสงแห่งนี้นะคะ ก็อยากขอน้อมกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ใหญ่พระอาจารย์มานพอุปสโมผู้อำนวยการศูนย์ ที่พระอาจารย์มีเมตตาเอื้ออำนวยความสะดวกทั้งสถานที่พักที่ปฏิบัติ และที่รับประทานอาหารและที่สำคัญที่สุดพระอาจารย์ท่านยังมีเมตตาให้การอบรมสอนทั้งภาคปฏิบัติและให้ธรรมบรรยายตั้งแต่เริ่มเปิดคอร์สจนถึงวันนี้นะคะรวมหกคืนเจ็ดวัน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ได้เข้าใจหลักการปฏิบัติตามแนวทางสติปัฏฐานสี่นะคะ ได้เข้าใจอย่างถูกต้องและสามารถนำหลักธรรมคำสอนนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ขอน้อมกราบขอบพระคุณพระวิปัสสนาจารย์ที่ร่วมให้ ร่วมปฏิบัติและให้ความรู้ธรรมบรรยายในแต่ละวันแต่ละวันขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ แล้วก็ขอน้อมกราบขอบพระคุณ ท่าน เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่ร่วมทั้งธรรมบริกรและก็จิตอาสาและคณะคุณแม่ครัวที่เสียสละทั้งแรงกายแรงใจมาร่วมในการจัดคอร์สครั้งนี้เพื่อให้คอร์สได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและสุดท้ายป้อมขอน้อมกราบขอบพระคุณผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมทุกๆท่านที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้นะคะ และหากมีสิ่งใดที่ ตัวป้อมเองทำผิดพลาดประการใด ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะก็ขอได้โปรดอโหสิกรรมและขอขมากรรมกับทุกๆท่านในที่นี้ด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะ
หมดหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเจ้าค่ะ
ไม่หมดเร็วนะกะ
ก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วเจ้าค่ะ เกรงพระอาจารย์จะได้ทานอาหาร
เขาบอกว่าไอ้เอาจิตอาสามาพูดด้วย เออเออ
ขอขอขออนุญาตจิตอาสาสักท่านนะคะท่านสองท่านก็ได้นะคะจิตอาสาท่านใดนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะคะพี่เกดเนาะ พี่เกดเชิญเลยค่ะ พี่เกด คุณครูพัชรินก็ได้ปะเชิญเลยค่ะสักครั้งเนาะคุณครูมาหลายครั้งแล้วเชิญเชิญนิดนึงนะคะ
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ
แล้วก็กราบขอบคุณพี่ป้อมนะคะแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่นี่ทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอาจารย์มานพนะคะ มาครั้งนี้นี่ ไม่ทราบ เริ่มจากโครงการแรกเนี่ย ของครูกทมนะคะเขาจัดคอร์ส ให้ข้าราชการครูร่วมกับเซเว่นอีเลฟเว่น นั่นครั้งแรกที่จุดประกายแล้วก็ หลังจากนั้นก็เซเว่นก็เลิกอุปถัมภ์ ก็แสวงหาต่อมาเรื่อยๆจนมาเจอคอร์สพี่ป้อมนะคะ ซึ่งเห็นว่าที่เนี่ย มันตรงกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราที่เราคาดหวัง แล้วก็หวังว่าต่อไปเนี่ยคงจะไม่ ไม่ลงไปทางที่ทางอื่นอีกแล้วนะคะ เพราะว่า เป็น ดังที่คำสอนที่พระอาจารย์ได้พูดไว้ทุกอย่าง คือเราต้อง ฟังธรรม แล้วก็ปฏิบัติถึงจะรู้ด้วยด้วยตัวเองดังคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่สามารถพิสูจน์ได้สิ่งนี้จึงเป็น เป็นสิ่งที่ ที่หวังว่าต่อไปจะทำได้ดังที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่กระทำมาแล้วแล้วก็ต่อไปในอนาคตด้วย ขอบคุณมากค่ะ
เรียนเชิญจิตอาสาท่านอีกท่านนะคะเชิญคุณพี่ปิยนันท์ค่ะ อ้าว ท่านใดก็ได้นะคะที่แสดงตนนะคะ เชิญเลยค่ะที่อยู่ณที่นี้นะคะ ค่ะ ไม่มี ไม่มีใช่ไหม ค่ะ น้องนกไหมคะน้องนกค่ะ คุณภูสนิสาก็ได้คุณภูสนิสาค่ะเชิญเลยค่ะลำดับสุดท้ายค่ะจิตอาสาแล้วปิดจ็อบค่ะ ปิดคอร์ส
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะแล้วก็พระวิปัสสนาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาที่นี่ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ปฏิบัติมาเรื่อยๆสิบหกปีแล้วที่นี่ก็ <laughs> น่าจะเกินยี่สิบครั้งนะคะครั้งแรกที่มาก็คือคอร์สของอมรินทร์ตอนนั้นสี่คืนห้าวัน ก็ปฏิบัติไม่ได้ค่ะ เดินตรงไหนก็ปวด ปวดทุกอย่างที่ที่คนอื่นปวดนะคะปวดทุกตรงอะค่ะ ก็เดินไม่ได้ ก็ใจสู้ค่ะ มาอีกจนเดินได้ในคอร์สที่สี่ถึงห้าถึงรู้สึกว่าเบาอะค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้การปฏิบัติว่า สามารถนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ เอ่อเวลาใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยมันเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันเยอะ เหตุการณ์ที่คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงอะค่ะตรงนี้ค่ะได้เกิดประโยชน์มาก จิตเราจะเป็นอัตโนมัติค่ะตอบรับ ค่ะตอบรับเหตุการณ์ต่างๆได้ไวแล้วก็มีสติค่ะตั้งรับกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ ได้ดีก็เลยตั้งใจว่าจะพยายามมาเรื่อยๆจนมาเจอคอร์สพี่ป้อมซึ่งหกคืนเจ็ดวัน มานำให้ คือช่วง สี่ห้า วันแรกมันกำลังจะเข้าที่ พอ มันจะเข้าที่ก็กลับแล้วอะค่ะ อ่าพอพอได้มาต่อห้าหกเจ็ดเนี่ยมันโอเคมาก มันมันนิ่งขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้ทุกครั้งที่มาคอร์สพี่ป้อมเนี่ยจะตั้งใจตั้งแต่วันเริ่มจนครบอะค่ะ ยังไงก็ปีละสองครั้งก็จะพยายามมามาให้ได้อะไรแค่นั้นนะณตอนนี้นะคะเพราะว่าได้เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วค่ะในสิ่งที่พระอาจารย์ได้ได้สั่งสอนมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มมาปฏิบัติ เห็นความโกรธเห็นความดับของความโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองมาตามที่พระอาจารย์สอนนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณในบุญคุณของพระอาจารย์ นะคะแล้วก็อนุโมทนากับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนเชิญพระอาจารย์ต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวจะมีคนอเมริการ่วมอนุโมทนาด้วยนะ เชิญได้เลยเชิญได้เลย
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ โยมชื่อสมศรีผลช่วยนะคะ โยมอยู่ประเทศอเมริกา ได้มีโอกาสอบรมกับพระอาจารย์ที่บ้านสวนศรีนะคะ ซึ่งน้องสาวคือรัตนาผลช่วย ก็อยู่ในคอร์สของพี่ป้อมขณะนี้ เอ่อ ทุกๆวันนะคะ ถึงแม้จะอยู่ต่างแดน อยู่โยมก็ยังเปิด แล้วก็ติดตามพระอาจารย์มาตลอด ติดตามคอร์สต่างๆที่พี่ๆจัดไว้ตลอด ทุกอย่างมันเกิดจากความศรัทธานะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากได้อยากจะกลับไปปฏิบัติธรรมอีกถ้ามีโอกาส ทุกครั้งที่มีความสุขหรือมีความทุกข์ สิ่งแรกที่นึกถึงคือพระพุทธองค์ พระรัตนตรัยและพระอาจารย์ รวมทั้งคำสั่งสอนในการปฏิบัติการใช้โยนิโสมนสิการ ที่ได้ฝึกมาครั้งแรก เมื่อกลับไปประเทศไทยเดือนกรกฎาคมค่ะ มันทำให้โยมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว ชีวิตของเราจะต้องพึ่งตัวเราเอง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ในภาวะที่มีความทุกข์ที่สุด หรือสุขที่สุด เราจะต้องใช้จิตใจของเรานะคะ ยึดมั่นในคำสั่งสอน และปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษาระดับจิตใจ ให้แน่วแน่ และมั่นคง ที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆต่อไป ดิฉันขอกราบขอบคุณพระอาจารย์นะคะ ไม่มีโอกาสได้ไปเขาดินหนองแสง แต่คิดว่าสักวัน จะพยายามหาโอกาสไป และกราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆทุกคน หนูได้ยินแต่ชื่อพี่ป้อม จากน้อง ถ้าไม่มีพี่ หนูก็คงจะไม่ได้รู้จักพระอาจารย์ หนูขอกราบอนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกท่าน และขอให้สิ่งที่พี่ๆทุกคนได้ทำ ได้ตอบสนอง ให้พี่ๆทุกคน ได้พบความสุขที่แท้จริง พบความสงบที่แท้จริงในเร็ววันนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุจ้ะสาธุจ้ะ
สาธุค่ะพระอาจารย์
จ้ะ เป็น พี่สาวคุณรัตนานะ ก็ บอกว่าอยากจะ ร่วมอนุโมทนาด้วยนะ เชิญคุณป้อมต่อไปได้เลยจ้ะ